ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับใน YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ ก่อนอื่นเลยใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้เราอยู่ที่หน้าปู่เวสสุวรรณนะครับเดี๋ยว วันนี้ผมจะพามาจุดธูปนะครับจุดธูปขอโชคนะครับกับปู่เวสสุวรรณนะครับ องค์ปู่องค์ย่าอยู่ฝั่งนี้นะครับทุกท่านนะครับใครอยากจะมาเที่ยวนะครับมากราบไหว้นะครับปู่ พญานาคนะครับเราตรงนี้เรามีทุกตระกูลเลยนะครับ ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับอยู่บ้านโนนสามัคคีนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม บรรยากาศดีครับ หน้าหนาวนะครับจังหวัดไหนเริ่มหนาวแล้วครับทุกท่านครับ บรรยากาศดีครับวันนี้นะครับ ท้องฟ้านะครับสดใส ไปเดี๋ยวผมจะพามา ขอโชคนะครับวันนี้เดี๋ยวเรา จุดอยู่ที่องค์ย่าแล้วกัน องค์ย่ามณีจันทานะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นปู่องค์ดำ บรรยากาศดีครับวันนี้นะครับ แต่ว่าช่วงเช้า ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ ช่วงเย็นก็จะอากาศเย็นๆนิดนึงนะครับ จังหวัดไหนเริ่มหนาวแล้วครับทุกท่าน ใครรับชมอยู่ที่ไหนนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับ นี่ธูปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาจุดธูปละกัน ใครอยากจะไปเที่ยววันนี้นะครับวันจันทร์นะครับที่11ก็ไปได้นะครับแต่ว่าที่ผมจะจุดเนี่ย ผมจะไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ไปหาลอตเตอรี่พี่น้องนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ของงวดวันที่16พฤศจิกายน 2500นะครับ67นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ สนับสนุนนะครับลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ส่วนใครจะไปทางไหนก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับแต่ผมจะไปหาลอตเตอรี่นะครับ นะพี่น้องทารุ่นน้ำกันครับผม ส่วนท่านใดนะครับอยากจะมางานไหว้ครูนะครับอยู่ตำหนักปู่ใหญ่นะครับอาจารย์นอตตี้นะครับอยู่กาฬสินธุ์นะครับ วันที่3มกรานะครับ2500นะครับ68ใครอยากจะมาทำโรงทานนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าอยากจะมาทำโรงทานนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้นะครับเพราะว่าเราต้องจัดเตรียมสถานที่นะครับไว้รอนะครับเพราะว่าคนน่าจะมาทำโรงทานเยอะนะครับแต่ ปีที่จัดงานบวงสรวงนะโรงทานเยอะมากเลยนะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นเลข3น่าจะเป็นเลข3 3 2ตัวเดิมหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นตัวไหนนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผู้ละไลค์ผู้ละแชร์เด้อพี่น้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ เบิดแนวที่ไทยละพี่น้องนะครับเบิดแนวที่ไทยให้เบิ่งแล้วล่ะนะครับ ถ้ามีโอกาสนะผมก็จะไป วัดดังๆนะครับหรือเราจะพาไปมูวัดดังๆอะไรแบบนี้ไปดูไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสนะ งวดนี้นะครับถ้าถูก3ตัวตรงๆนะครับจะนำผลไม้นะครับมาถวายองค์ปู่กับองค์ย่าเลยนะครับผู้ใดได้โชคนะครับ ร่วม ถวายผลไม้ได้นะครับ ผู้ใดมักน้ำนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับว่าจะได้ตัวไหนเนาะ ตัวแรกนะครับเป็นเลข3เดี๋ยวเราไปลุ้นนะครับตัวที่2นะครับว่าจะเป็นตัวไหน อาจจะไปตรงกับความฝันใครก็ได้นะครับที่ ได้รับชมคลิปนี้นะครับหรืออาจจะไปตรง เลขที่ชอบนะครับ ก็ไปด้วยกันได้นะครับ ตัวที่2ผมมองเป็น8นะ น่าจะเป็นเลข8จริงๆนะครับ8จริงๆครับ38นะครับลุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ลุ้นตัวสุดท้ายนะครับเพื่อจะไป ตามหาลอตเตอรี่นะครับ ใครจะไปซื้อ N3 ก็ได้นะ อะไรอะ ลอตเตอรี่ไอ้3ตัวของรัฐบาลนะครับ ไม่แน่อาจจะได้โชคนะครับ ก่อนสิ้นปีก็ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับอากาศก็เริ่มเย็นนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะทุกท่านนะครับ ใครจะกลับบ้านช่วงปีใหม่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะครับอยู่ตำหนักปู่ใหญ่จานนอตตี้นะครับ ก็แวะมาเที่ยวได้แวะมาถ่ายรูปได้นะครับ กาฬสินธุ์นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ ที่เราจะไปนะครับ ถ้าเราจะไป เข้าไปกราบนะครับ หรืออยากจะไปชม สถานที่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นธรรมอุทยานนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ แล้วก็วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ พระเกจิดังกาฬสินธุ์เลยนะครับ หรือจะไปนะครับ วัดหลวงปู่นุอินก็ได้ วัดป่าพุทธมงคลนะครับ กาฬสินธุ์เราเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็วัดหลวงปู่เวิร์นนะครับ วัดบุรพาโคกเครือนะครับ อันนี้ผมก็ไปมาหมดทุกวัดแล้ว สวยจริงๆครับ วัดสวยนะครับ ร่มเย็นมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นพระเกจิด้วยนะครับ ถ้าอยากจะไปเที่ยวช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น นั่งชิลรับบรรยากาศเย็น น่าจะเป็นเขื่อนลำปาวนะครับ กาฬสินธุ์เรา เขื่อนลำปาวช่วงนี้ก็บรรยากาศดีครับ เพราะว่าผมก็ไปบ่อย ผมเป็นคนชอบตกปลาอยู่แล้วครับ ชอบตกปลาชอบไปนั่งเล่นนะครับ บรรยากาศดีนะครับเขื่อนลำปาวตัวที่3มาแล้วน่าจะเป็น7น่าจะเป็น7จริงๆน่าจะเป็น7นะครับ เอาผู้ใดมักน้ำกัดขอให้โชคดีนะครับ พี่น้อง ถือรางวัลที่1ไว้เลยครับนะครับ แล้วเจอกันนะครับ อยู่ที่ กาฬสินธุ์นะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ ติดตามไว้แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ เพราะว่า มีโอกาสเดี๋ยวจะพาไป ชมวัด พระธาตุหมื่นหินวัดหลวงปู่ศิลาเดี๋ยวจะเพราะว่าผมมีแผนจะไปทำบุญอยู่นะครับ แล้วก็ มันมีอีกวัดหนึ่งนะครับ อยู่กาฬสินธุ์นี่แหละวัดอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วว่าจะไปทำโรงทานนะครับ เผื่อวันนี้องค์ปู่องค์ย่าให้โชคนะครับ ก็ อาจจะมีนะครับ ทุนทรัพย์เพิ่ม ทบ เพิ่มนะครับ เพื่อจะไป ทำโรงทานนะครับ น่าจะเป็นเลข7จริงๆแหละเนาะใครชอบตัวไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ หรืออะไรอะ N3 เนาะของรัฐบาลนะครับ ที่ มี3ตัวนะครับ3ตัวตรง3ตัวโต๊ดอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองดูเผื่อโชคดีนะครับ ใครชอบกับผมนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับอ้าวใครเห็นก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ ปู่องค์ดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจนะครับ เพจของอาจารย์นอตตี้แล้วก็ Facebook นะครับ ใครที่กดติดตามเป็นเพจปลอมนะครับ ให้เข้ามาดูเพจจริงนะครับ และดูผู้ติดตามด้วยนะครับ อันนี้เป็น Facebook จริงนะครับ ถ้าเป็น Facebook จริงจะมีเครื่องหมายถูก อันนี้ของจริงนั่นแหละนะครับ ดูผู้ติดตามนะครับ อันนี้เป็น ID Line นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะบูชาวัตถุมงคลนะครับ น่าจะเป็นเสื้อนะครับ แล้วก็เหรียญ ปู่องค์ดำนะครับ อันนี้เป็น ID Line ด้านล่างคือท่านใดอยากจะทำโรงทานนะครับวันงานวันที่3เนี่ย3 มกราคมก็สามารถแอด ID Line เข้าไปสอบถาม อาจารย์ได้เลยนะครับ ว่าอยากจะทำโรงทานเพราะว่า ทีมงานจะได้จัดเตรียมสถานที่นะครับ เพื่อทุกท่านนะครับ เพราะว่าคนอาจจะเยอะนะ บรรยากาศด้านในนะครับ เย็นครับ บรรยากาศดีไม่ร้อนครับ เข้ามาด้านในไม่ร้อน ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็แวะมาได้นะครับ ก็จะมีถ้ำตรงนี้ก็จะเป็นห้องบูชาวัตถุมงคล แล้วก็ห้องเป็นห้องพระด้านในด้วยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ลานปู่วิรูปักโข ลานปู่วิรูปักโขนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นพญานาคสี่ตระกูลนะครับ เนี่ยองค์ที่ยืนอยู่นี้ก็จะเป็นท้าวตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นองค์พญานาคสี่ตระกูลเหมือนกันนะครับ มีน้ำตกนะครับ บรรยากาศดีครับทุกท่าน ช่วงเช้านะ ช่วงเช้าไปถึงประมาณบ่ายสองนะอาจจะร้อน แต่ว่าบ่ายสามขึ้นไปนี่เริ่มอากาศเย็นนะครับ ต้นไม้ก็ เริ่มออกใบ อันนี้แหละนะครับ เป็นต้นอินทผลัมเพราะว่าคนที่มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยว ที่มาเคยเห็น แล้วก็ถามว่าเป็นต้นอะไรนะครับ อันนี้เป็นต้นอินทผลัมนะครับ ต้นอินทผลัมปลูกไว้เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าอินทผลัมพันธุ์นี้นะครับ กินไม่ได้นะครับ เป็นปลูกสำหรับสวยงามเท่านั้นนะครับ เพราะว่า มันมีเมล็ดนะ เวลามันออกเมล็ดมันก็ออกเหมือนกันหมดนั่นแหละ แต่ว่ามันกินไม่ได้ครับ มันกินไม่ได้ ที่เราจะถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับเราจะถ่ายมุมไหนก็ได้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นถ้ำถ้าเราเดินไปฝั่งนู้นก็จะเป็นด้านหน้าที่เราต้องไหว้นะครับ ไหว้ปู่องค์ดำเก้าเศียรและปู่อนันตะแล้วก็พระนางอุสานะครับ เราเดินเสร็จ เราเดินนู้นเข้าไปในป่า นะครับ สุด ก็จะเป็น หมู่ สามแพร่งนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตกอยู่ตรงนู้นนะครับ สวยครับบรรยากาศดีนะครับ ต้นไม้ก็ ร่มเย็นนะครับ ด้านนอกนะครับ ด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นร้อนๆนะครับ แต่ว่าเข้ามาตรงนี้เย็นนะครับ เย็นสบาย อ่ะโอเคนะครับ ทุกท่านนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ หรือท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถนะครับ สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ตรงคลิปที่เอาขึ้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ